สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมเฮียเม้งสปอร์ตไนท์นะครับ สำหรับวันนี้ฮะก็มีมาให้ครับ3คู่เน้นๆด้วยกันนะครับก็มีทางด้านของสวีเดน1คู่แล้วก็ทางด้านของอาร์เจนตินาอีกครับ2คู่ด้วยกัน นะครับก็มีทางด้านของซิริอุสครับเจอทางด้านของบรอนบี้ฮะทางด้านสวีเดนแล้วก็อาร์เจนตินาครับก็เป็นทางด้านของ เดปอร์ติโบครับเจอทางด้านของรานุสครับแล้วก็มีทางด้านของ นานฟินส์ครับเจอทางด้านของเดเฟนซ่า นะครับสำหรับวันนี้ครับใครที่สนใจทางด้านกลุ่มแนวทางแล้วกันนะครับผมก็มีทางด้านกลุ่มแนวทางมาให้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสเต็ปตัวเน้น VIP นะฮะหรือนำบอลสดกิจกรรมในกลุ่มครับรับ500 บาทมีให้ถึง2กิจกรรมด้วยกันต่อวัน นะครับก็ @hm33 เข้ามาได้เลยครับนะครับมาร่วมลุ้นร่วมสนุกได้เลยนะครับแนวทางเจ๋งๆนะฮะกับมิตรภาพดีๆอยู่ในกลุ่มรอท่านอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะในทางด้านของกลุ่มเราแล้วก็เรามีทางด้านของ โปรโมชั่นครับอย่างที่บอกโปรโมชั่นเราก็มีทางด้านของการฝากแรกฮะรับ 100% นะครับสูงสุดก็มีให้ครับ300รับ6นะฮะหรือว่าจะฝากแรก500รับชุดกีฬา นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆไปเลยครับ4กลุ่มนะฮะมีกลุ่มรองรับทุกรูปแบบนะครับแล้วก็รองรับทุกธนาคารนะครับหากไม่การเสียเวลาครับมาดูทางด้านคู่แรกกันเลยแล้วกัน นะครับ ในด้านคู่แรกครับอยู่ทางด้านของสวีเดนนะฮะอย่างที่บอกไปเป็นทางด้านของซิริอุสครับเจอทางด้านของบรอนบี้นะครับ ในด้านนี้ครับถ้าดูจากด้านผลงานนะครับ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันมาซิริอุสนี่เก็บชนะมาได้ทั้งหมดนะครับ2นัดด้วยกันในตลอด10นัดนะครับแล้วก็ทั้งคู่เสมอกัน1ครับส่วนทางด้านของบรอนบี้ครับเก็บชนะมาแล้วทั้งหมด7นัดด้วยกันนะครับในตลอดที่ผ่านมานัดล่าสุดก็ทั้งคู่เสมอกันมาครับเป็นทางด้านซิริอุสครับเปิดบ้านนะครับเสมอมาที่1-1ผลงานตั้งแต่ 2024 ครับเพราะนั้นก็มาดูผลงานณปัจจุบันของทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ ในด้านนี้ผลงานเนี่ยทางด้านของซิริอุสครับในทั้งหมดที่ผ่านมาของเขาครับตลอด10นัดก็เก็บชนะมาแล้ว3นัดด้วยกันนะครับมีเสมอ3หลุดแพ้ไป4นะครับนัดล่าสุดครับก็เป็นการบุกไปแพ้ทางด้านของโกเทนเบิร์กครับที่3-1ในก่อนหน้านั้นก็เสมอทางด้านของ ออสเตอร์ไอเอสนะครับที่2-2นะครับ3นัดจนถึงณปัจจุบันก็ถือว่ามีผลงานที่ว่าไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะฮะก็มาสะดุดพลาดท่าแพ้ในนัดล่าสุดนี่เองนะครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านของเขาเองฮะอย่างด้านของซิริอุส เกมในบ้านเนี่ยตลอด10นัดที่ผ่านมานะครับก็มีเก็บชัยชนะไปแล้ว5นัดด้วยกันนะฮะในตลอด10นัดเสมอ1หลุดแพ้ไป4จะถามถึงความสม่ำเสมอมีไหมใน3นัดจนถึงในปัจจุบันนะฮะก็ยังมีนัดที่มาสะดุดแพ้กับทางด้านของนอร์คปิ้งอยู่นะฮะเปิดบ้านแพ้มา1-2นัดล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของโซโรนามาได้นะครับที่3-1ส่วนทางด้านของผลงานโดยรวมฮะอย่างที่บอกถ้าดูแล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะในส่วนตัวผมก็ยังมองแล้วไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มาดูทางด้านของผู้มาเยือนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะแล้วก็มาดูครับในทางด้านนี้ครับ ของทางด้านมอนบี้นะครับเกมในทั้งหมดของเขาครับในทั้งหมดที่ผ่านมานะครับตลอด10นัดก็เก็บชนะแล้วทั้งหมดนะครับ7นัดด้วยกันในการเสมอ2ครับหลุดแพ้นัดเดียวเท่านั้นครับถือว่าผลงานโดยรวมฮะออกมาได้ดีเลยแล้วกันนะครับ3นัดจนถึงในปัจจุบันครับก็ไม่มีหลุดแพ้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับยังเก็บชนะมาได้2นัดด้วยกันนะฮะแล้วก็มีเสมอ1นัดล่าสุดครับก็บุกไปชนะทางด้านของออสเตอร์ IF นะครับที่0-1นะครับแล้วก็ผลงานนอกบ้านครับผลงานนอกบ้านเนี่ยทางด้านของบอนบี้ครับ โดยรวมแล้วตลอด10นัดที่ผ่านมาก็เก็บชนะไปแล้ว6นัดด้วยการเสมอ3หลุดแพ้ไป1นะครับ3นัดจนถึงในปัจจุบันครับก็อย่างที่บอกกันไปข้างต้นเลยว่าเก็บชนะมาได้2นัดติดนะฮะแล้วก็มีเสมอ1ไม่มีหลุดแพ้ครับผลงานถือว่าทำมาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วถ้าเกิดมาดูในทางด้านนี้ครับผลงานเนี่ย เทียบกันแล้วครับในอันดับตารางฮะแน่นอนครับเจ้าบ้านนี่ก็อยู่ในอันดับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักครับอาจจะตกมาในทางด้านของโซนแดงก็เป็นได้นะฮะถ้าแพ้ในนัดนี้ว่าก็อยู่อันดับที่13นะในทางด้านของซิริอุสครับแล้วก็แข่งมาแล้วทั้งหมดนะฮะ14 นัดด้วยกันฮะใน14 นัดนี้ครับเขาก็เก็บชนะได้เพียง3นัดเท่านั้นครับเสมอ4หลุดแพ้ไป7ครับมีทั้งหมด13แต้มส่วนทางด้านของมอนบี้ครับซึ่งต่างกันเลยนะครับเขาอยู่อันดับที่1ของตารางในตอนนี้แข่งมาแล้วทั้งหมด15นัดครับแข่งมากกว่า1นัดนะฮะแล้วก็เก็บชนะมาทั้งหมด10นัดด้วยกันมีเสมอ4ครับหลุดแพ้นัดเดียวนะครับมี34แต้มก็ถือว่ามีผลงานที่ดีต่างกันเยอะฮะอย่างที่บอกแล้วก็บวกผลงานที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับแล้วก็ในวันนี้ครับใช่ว่าถ้าเปิดเรทราคามาเนี่ยนะครับ จะถามว่าทั้งคู่ยิงกันเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ส่วนตัวผมมองว่า มอนบี้เนี่ยยังไงก็คว้าชัยได้สบายๆนะถ้าเรทราคาเปิดมาครึ่งโลกอย่างเงี้ยนะครับมอนบี้เปิดต่อมายังไงผมก็ว่าน่าไปทางด้านมอนบี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกครับมอนบี้ฮะแล้วก็มาดูคู่ที่2ครับนะฮะ เดอะปอร์ติโบครับเจอหน้าของรานุสนะครับ ในด้านนี้ครับผลงานโดยรวมครับใช้ว่าตลอดที่ทั้งคู่เจอกันมาใน head to head ครับเจอมาทั้งหมด2นัดด้วยกัน นะครับแล้วก็ทางด้านของผลงานครับในตลอด2นัดนี้ฮะก็เป็นทางด้านเดอะปอร์ติโบครับที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับ แม่เก็บชนะไปได้ทั้งหมด2นัดด้วยกันนะที่เจอกันมานะครับส่วนทางด้านของผลงานนะฮะถ้าดูผลงานในตอนนี้ครับในทั้งหมดที่ผ่านมานะครับในทางด้านของเดอะปอร์ติโบครับ ตลอด10นัดที่ผ่านมาของเขาครับก็เก็บชัยชนะไปแล้ว3นัดครับใน10นัดนะฮะแล้วก็มีติดเสมอไป5นัดด้วยกันหลุดแพ้ไป2ครับนะฮะ3นัดจนถึงณปัจจุบันนะครับก็ถือว่ามีทุกรสชาติด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะทางด้านของโกรดอยมานะครับ 3-0 แล้วก็มีนัดที่บุกไปแพ้กับทางด้านของโฮราแคนส์นะครับที่ 3-2 นัดล่าสุดก็เสมอกันทางด้านของราบินบีโอนะครับที่2-2นะครับ ผลงานในทั้งหมดที่ผ่านมาก็ติดเสมอซะมากกว่านะครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านครับในบ้านนี่ก็โอ้โห ไม่แพ้ก็จริงครับนะฮะแต่เก็บชนะมาได้เพียง2นัดนะตลอด10นัดที่ผ่านมาแล้วก็มีเสมอไปถึง8นะครับ3นัดจนถึงในปัจจุบันก็ถือว่ามีผลงานที่ดีนะฮะจะว่าขยับขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังมีหลุดเสมอมา1นัดนะฮะแต่ก็เก็บชนะมาแล้ว2นัดด้วยกันใน3นัดจนถึงในปัจจุบัน นะครับนัดล่าสุดก็เป็นการเอาชนะทางด้านของโกรดอยคูสมานะครับที่ 3-0 นะครับส่วนทางด้านของผลงานผู้มาเยือนครับในทั้งหมดที่ผ่านมาของเขาครับตลอด10นัดก็เป็นทางด้านของรานุสนะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด4นัดครับใน10นัดที่ผ่านมาแล้วก็เสมอไป5ครับหลุดแพ้นัดเดียว นะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าโอ้โหก็ออกมาดีนะฮะแต่ก็ใช้ว่ายังมีติดเสมอเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนทางด้านเกมนอกบ้านครับ เกมนอกบ้านของทางด้านรานุสจับ ผลงานเขาเนี่ยตลอด10นัดครับก็ยังคงติดเสมออยู่เหมือนกันนะครับโดย10นัดนี้ก็เก็บชนะมาแล้ว2นัดครับเสมอไป6หลุดแพ้ไป2ครับนะฮะ3นัดจนถึงนี้ปันก็มีหลุดแพ้มาฮะบุกไปเจอทางด้านของแอตเลติโกทูคูแมสนะครับก็แพ้มา 1-0 มีเจอทางด้านของเมลกัสจับก็เอาชนะมาได้ครับ0-1 ก่อน แล้วก็นัดล่าสุดเลยครับเป็นการบุกไปเสมอทางด้านของโบคาจูเนียสจับที่0-0นะครับผลงานโดยรวมก็ออกไปทางเสมอครับแล้วก็มีทางด้านของแพ้ปะปนเข้ามานะครับ มาแล้วถ้าจะไปนะคู่นี้นะผมมองเป็นทางด้านของชาวบ้านก็ยังคงน่าไว้ใจใช่ว่าคุณคงน่าไว้ใจกว่าแล้วกันนะครับก็ด้วยเรทราคานะครับถ้าเปิดเสมอมาก็กดเจ้าบ้านให้อย่างด้านของ The p o r t a b l e Riesta นะครับได้ชิวๆนะครับจัดไปครับนะทางด้านคู่ที่2คู่ที่3ครับบรานฟิลด์กับเชิงด้านของเดฟาซ่า นะครับ ในทางด้านนี้ครับถ้าดูจากผลงานหรือ Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันมาใน10นัดนะครับผลออกมาเนี่ยเป็นทางด้านของบราซิลครับที่เก็บชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับทั้งคู่เสมอกันไป3นัดครับส่วนทางด้านของเดฟรซ่านะครับก็สามารถเก็บชนะไปได้หมด6นัดด้วยกัน นะครับ ผลงานนี้ก็ออกมาในทางด้านของผู้มาเยือนครับนะที่เก็บชนะไปได้เยอะกว่าด้วยกันนะครับแต่ทว่าผลงานนัดล่าสุดครับกลับเป็นทางด้านของ บราซิลครับที่บุกไปเอาชนะมาได้0-1ฮะอันนี้ก็เป็นผลงานณปัจจุบันแล้วกันในปีนี้เลยนะครับงั้นมาดูทางด้านผลงานของทางด้านบราซิลเลยแล้วกันบราซิลเนี่ยผลงานครับในทั้งหมดที่ผ่านมาตลอด10นัดของเขาครับเก็บชนะไปแล้วทั้งหมด3นัดใน10นัดครับเสมอ3ครับหลุดแพ้ไป4นะครับ แต่ทว่านะฮะผลงานโดยรวมเนี่ยนะฮะ แม่ใน3นัดจนถึงในปัจจุบันก็มีหลุดแพ้ไปแล้ว2นัดด้วยกันเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวนัดล่าสุดก็สะดุดแพ้กับทางด้านของคูเซโร่นะครับที่1-0นะครับผลงานโดยรวมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะครับแต่ก็ต้องมาดูครับผลงานในบ้านของเขาครับผลงานในบ้านทางด้านของบราซิลนะครับตลอด10นัดเนี่ยก็เก็บชนะมาได้2นัดเท่านั้นครับติดเสมอไปแล้ว5นัดครับในตลอด10นัดที่ผ่านมาหลุดแพ้ไป3นะครับ3นัดจนถึงในปัจจุบันก็ไม่มีแพ้ก็จริงครับแต่ก็ยังมีติดเสมอ2นัดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเซนทรัลคอร์โดบามานะครับที่3-1นะครับ ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับนะฮะอย่างทางด้านของเดฟเฟนซ่าครับเดฟเฟนซ่าเนี่ยผลงานโดยรวมครับใช้มาตลอดที่ผ่านมานะครับ ตลอดที่ผ่านมาใน10นัดนี้ฮะก็สามารถเก็บชนะได้เพียง2นัดนะครับเสมอ3หลุดแพ้ไป5ครับแต่ถ้าว่าครับผลงาน3นัดจนถึงในปัจจุบันครับก็มีหลุดแพ้มานัดเดียวแล้วก็เก็บชนะได้2นัดติดครับนะฮะก็ถือว่ามีผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะนะครับแต่ก็ต้องมาดูครับว่าเกมนอกบ้านของเขาครับเป็นยังไงในด้านเกมนอกบ้านตลอด10นัดครับทางด้านของเดฟเฟนซ่าครับ ตลอด10นัดเนี่ยเขาเก็บชนะมาแล้ว3นัดด้วยกันครับในเกมนอกบ้านแล้วก็มีเสมอ2ครับหลุดแพ้ไปทั้งหมดใน5นัดด้วยกัน3นัดจนถึงในปัจจุบันก็มีเห็นครบครับไม่ว่าจะแพ้มาเสมอมาและนัดล่าสุดก็เอาชนะมาได้ครับ แม่เพราะนั้นแล้วฮะถ้าเทียบกันตอนนี้นะฮะดูแล้วนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้นะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะอาจจะต่อมาในเรทปอปาตากลมไม่แน่ก็มีเสมอให้กดในเรทราคาค่าน้ำสวยๆนะครับมองแล้วเจ้าบ้านก็ยังคงน่าไปอยู่นะฮะถ้าอยู่ในทางด้านของการแบ่งกลุ่มตอนนี้นะครับบานฟิลมีอันดับที่ใช่ว่าดีกว่านะครับเจ้าบ้านส่วนทางด้านของเดฟซ่าครับก็มีอันดับที่ใช่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะแล้วก็เป็นนัดแรกที่ทั้งคู่แข่งกันนะครับ มาแล้วครับถ้าจะไปนะผมก็ว่ามองทางด้านเจ้าบ้านก็ยังคงน่าไว้ใจนะถึงแม้ทางด้านของสถิติครับที่ทั้งคู่เจอกันมาอาจจะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่าลืมครับนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของเดฟซ่านะครับที่เปิดบ้านแพ้มานะครับเพราะนั้นก็ถ้าจะไปครับมองเป็นทางด้านของ เจ้าบ้านไว้ก็ไม่น่าเสียหายไปกันได้นะครับ น่าสนใจครับในเรทราคาที่เปิดมาให้นะฮะ มองแล้วไปทางด้านของเจ้าบ้านครับอ่ะ3คู่ครับที่มีมาให้ครับสำหรับวันนี้นี่ครับสวีเดนซิริอุสครับเจอด้านของมอนบี้แน่นอนครับไปทางด้านมอนบี้แล้วก็ อาร์เจนตินาครับโปโรริกนะฮะ ก็มีทางด้านของเดปอร์ติโบครับริเอสตาครับเจอทางด้านของรานุสคู่นี้ไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับแล้วคู่ที่3ครับบรานฟิลเจอทางด้านของเดฟเฟนซ่าครับคู่นี้ไปทางด้านของบรานฟิลนะครับจัดไปครับส่วนทางด้านของใครที่รับชมจบแล้วนะฮะแล้วสนใจ นะครับ สนใจในทางด้านของกลุ่มนำเล่นนะครับ ก็มีทางด้านของกลุ่มนะฮะมานำเสนอแล้วกันมีทั้งสเต็ปตัวเน้น VP นำบอลสดนะครับกิจกรรมในกลุ่มรับ500 บาทมีถึง2กิจกรรมด้วยกันต่อ1วันถ้าไม่แน่จริงครับหมื่นกว่าคนไม่มีใครอยู่กับเรานะครับเพราะนั้นแล้วก็ตามเข้ามาได้เลยครับนะเพียงแค่ @hm33 นะครับส่วนทางด้านของโปรโมชั่นครับก็มีให้เหมือนเดิม นะครับโปรโมชั่นก็จะเป็นทางด้านของการนะฮะ ฝากแรกครับรับไปเลย 100% นะครับโปรฝากแรกนะครับ รับไปเลย 100% ครับฝาก50รับ100ฮะฝาก3รับ6นะหรือใครฝากแรก500รับชุดกีฬาสวยๆเกรดพรีเมียมไปเลยครับเลือกสีเลือกทีมบอกไซส์มาเข้าฟรี4กลุ่มครับนะฮะแล้วก็รองรับทุกธนาคาร นะครับสนใจยังไงก็กิ้งครั้งเข้ามาครับ @hm33 นะครับเฮียเม้งสปอร์ตไนท์ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ